นี่เราเข้าเรื่องสุขภาพแล้วเทรนด์ตอนนี้เราต้องดูแลสุขภาพเพราะฉะนั้นเรามาคุยกันเรื่องสุขภาพเมื่อกี้เราทิ้งค้างเรื่องกระดูกกรุบกรับ่ของเรา
ใช ผู้หญิงอะผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยจะเป็นเยอะกว่าผู้ชายนะ
เออไหนเล่าสิเล่าสิ
พี่ตั๊กจ๋าก็อย่างที่แบบว่าที่หนูบอกอะด้วยการงานของของตั๊กเองหรือจะเป็นพี่ตั๊กเองก็ตามนะบางทีเป็นพิธีกรเนาะเราอยู่บนส้นสูงนานๆเงี้ยมันโอ้โหเมื่อก่อนเนี่ยไม่ไหวเลยพี่ตั๊กแบบตั๊กลุกไม่ขึ้นเลย
อืม จะมาผ้าใบไม่ได้ไม่ไหว ตัวเองใส่รองเท้าส้นสูงมากเลยนะพี่เคยเห็น
มากตักตักใส่มากเหมือนกันเพราะว่าแบบเนาะผู้หญิงอะถ้าเกิดไปใส่แบบเตี้ยๆมันไม่สง่านะมันไม่มีความมั่นใจอะ
อ๋อมันไม่ได้มันไม่
แล้วไหนเรามีลูกเราก็เสียแคลเซียมตรงนั้นไปอีกแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะ
ก็เลยโอ้ไม่ไหวแล้วทำงานไม่ไหวเลยแบบเดินกระเพกกระเพกเลยอะไรเงี้ยหรือบางทีเราไปเห็นตัวอย่างเพื่อนเราบางคนเนี่ยเป็นเกี่ยวกับพวกนะตามข้อต่างๆก็เกี่ยวกับกระดูกอีกเหมือนกัน
อืม อืม
บางคนถึงขั้นผ่าตัดก็มีแล้วผ่าตัดเป็นไงกลับมาไม่เหมือนเดิมอีก
ใช่ ไม่เหมือนเดิมบางทีไม่เดี๋ยวนี้เขามีผ่าตัดแบบใหม่อาจจะไม่เหมือนเดิมหรืออาจจะไม่ได้ดีขึ้น
นั่นไง
นะพี่เคยเป็นไอ้ไอ้น้องเนี่ยนี่นี่ยังอยู่ระหว่างนั้น
เกือบแล้วใช่ไหมพี่เกือบแล้วใช่ไหม
เกือบแล้วแต่ว่าเป็นประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้ว
อืม
มันก็ต้องปล่อยให้เขาหายเองอืม
หนัก อืมแต่เคยเจอเคสของเพื่อนนะแล้วก็กลับมาไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าหัวใจไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบว่าต้องเริ่มกลับมาดูแลตัวเองอะไรเงี้ยลูกก็ยังเล็กเนาะอะไรเงี้ยฮะแล้วไหนจะต้องดูแลผัวอีกอะไรประมาณเงี้ยก็เลยหนูเลยศึกษา
ค่ะ อ่า ไม่เดี๋ยวก่อน แล้วนุ้ยเขาเป็นเรื่องกระดูกกระเดี่ยวไหม
ผู้ชายอ่ะก็เป็น
เขาว่าเป็นน้อยกว่า
แต่ผู้ชายอ่ะจะเป็นน้อยกว่าผู้หญิงผู้หญิงนี่โดยตรงเลยเขาไม่ได้มามีลูกอย่างเรานี่ถูกไหมพี่ตากอะไรเงี้ยหนูก็เลยต้องแบบเข้าไปศึกษาหาข้อมูลเลยอะไรเงี้ยก็ไปเจอตัวนี้เลยค่ะ
อืม เออเออ ใช่ ตัวไหนอ่ะ
เบต้าแคลหนูก็เลยเข้าไปศึกษาอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อเจ้าตัวนี้เขามีดีแบบนี้นะอะไรเงี้ยค่ะมันจะช่วยตรงนี้เกี่ยวกับพวกแคลเซียมเราโดยตรงเลยหนูก็เลยศึกษาเลยเขามีดีอะไรบ้าง
อ๋อ ค่ะ เอออ่า อ่าเบเบเบต้าแคล
อ่า เบต้าแคลเนี่ยจะมีแคลเซียมอยู่ตัวหนึ่งอันนี้เป็นตัวเอกของเขาเลยนะคะเป็นแคลเซียม
เบต้าแคล ค่ะ
L-threonate ตัวนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นแคลเซียมที่พิเศษกว่าตัวอื่นเลยคือสังเกตไหมคะว่าตัวแคลเซียมเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าร่างกายมันดูดซึมไม่หมด
อ่า อ่า
มันก็จะตกค้างที่ตกค้างแล้วมันไปไหนมันก็จะไปเป็นหินปูนเกาะอยู่ตามกระดงกระดูกเนี่ยโอ้โหมันก็ไม่ดี
อืม เกาะ อ๋อ อืม
ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยแคลเซียม L-threonate เนี่ยมันร่างกายเนี่ยมันจะดูดซึมไปหมดเลยพอเราทานเข้าไปมันดูดซึมไปหมดเลย
ไม่ตกค้างอยู่ในร่างกายอืม
ใช่อ่ะอันนี้เราก็ทานด้วยความสบายใจแล้ว
อ่า
แล้วตัวนี้เนี่ยนะนำเข้าจากอเมริกา แล้วก็มีเลขที่อย.ทุกอย่างปลอดภัยชัดเจนเลย
คือเชื่อถือได้
เชื่อถือได้เลย ทีนี้หนูก็กินไปด้วยความปลอดภัย
ลอง
กินไปด้วยความสบายใจ
อ่า
แล้วนอกจากนี้จะมีคอลลาเจนชนิดที่สองไอตัวคอลลาเจนตัวนี้มันจะเป็นคอลลาเจนที่อยู่ตามข้อต่างๆอ่ะ
ตามจอยตามอ๋อมันมีอยู่ในส่วนผสมของเบต้าแคลเนี่ยอ๋อ
อ่าเนี่ย โดยเฉพาะตามธรรมชาติมันมีอยู่แล้ว แต่พี่ตั๊กอย่าลืมนะคนเราอายุยี่สิบห้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยผลิตแล้วมันก็จะเหลือน้อย
อืม เออนี่แหละ
ทีนี้มันก็จะเหลือพอไม่มีตัวคอลลาเจนตัวนี้มาสมานระหว่างตรงกลาง
นี่แหละมันก็ขบกันอยู่อย่างเงี้ย
มันก็จะเป็นกระดูกกับกระดูกสีกันทีนี้ก็เจ็บสิคะที่พี่ตั๊กเป็นอยู่นี่แหละ
อ๋อ อ๋ออ๋อเนอะ
ต้องกินเสริมเข้าไปเลยไอ้คอลลาเจนชิ้นที่สองนี่เอกของเมืองไทยเลยขมิ้นชันนี่ใส่ลงไปมีแต่ตัวเด็ดๆอยู่ในเบต้าแคล
อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเวลาที่เราใช้หรือเรารับประทานเขาเนี่ยนะมันเป็นยังไง
ไม่ยุ่งยากเลยพี่ตั๊ก
วันหนึ่งจะแค่ไหน
อันนี้ทำให้พี่ตั๊กใช้ชีวิตได้ง่ายเลยเบต้าแคลนะคะเดือนเดียวรู้เรื่อง
เออ รู้เรื่องยังไง
อาจารย์ถึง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 
อุ้ยตาย ว้า
เดือนเดียวรู้เรื่อง
อ๋อเรียกว่ากระดูกกระเดิกไม่มีนั่นใส่รองเท้าส้นสูงได้
ไม่มีมาก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ เมื่อวานทำรายการเจ็ดเทปหนูยืนตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืน
เออ โหเหนื่อยนะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะหนูก็คงมาหาพี่ตั๊กไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้
ต้องใช้ให้ผัวนวดแล้วแหละอืมแต่เนี้ยมันสบาย
โอ้ เหรอ <laughs> เพราะงั้นวิธีง่ายๆคือเราต้องดูแลงั้นเราไม่ต้องรอให้เป็นสิ
ใช่ นี่บางคนอ่ะชอบบอกว่าอะไรนะสายเกินแก้หรือชอบให้เป็นมากแล้วค่อยมามาดูแลอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ยี่สิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยควรดูแลตัวเองในเรื่องเกี่ยวกับกระดูกได้แล้วนะ
เออเออ อ๋ออ๋อ
เพราะมันจะแบบว่าพอคนเราอายุยี่สิบห้าขึ้นไปแล้วเนี่ยไอ้แคลเซียมต่างๆในร่างกายมันจะมีแต่จะลดลงลดลงลดลงเพราะฉะนั้นดูแลแต่เนิ่นๆดีกว่าจริงๆนะอย่าปล่อยให้สายเกินแก้
มันลดลง ใช่ใช่ เออไม่งั้นมาถึงวัยนี้ก็จะมีเรื่องของกระดูกพรุนเขาบอกอย่าห้ามล้มเลยนะล้มไม่ได้เลยนะ
อืมโอ้โห
ถ้าคนอื่นเขาแค่เคล็ดแต่ไอ้รุ่นนี้ละหัก